สิบ ต้นไม้มีพิษอันตรายถึงชีวิตถ้าไม่ระวัง วันนี้ก็เอาบทความดีๆจากกระปุกนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ใครที่ชอบอ่านเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ต้นไม้นะคะ สิ่งที่เราจะนึกถึงก็คือความสวยงาม ความสดชื่น และก็ข้อดีอื่นๆอีกมากมายเลย และแน่นอนว่าถ้ามีต้นไม้ที่มีประโยชน์ได้ โลกนี้ก็ต้องมีต้นไม้ที่มีพิษได้ด้วยเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า สิบ ต้นไม้เนี่ยที่มีอันตราย จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง สาวน้อยปะแป้ง ต้นไม้ชนิดนี้มีสารละลายของสารพิษที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลต สารโปรตีน และเอนไซม์บางจำพวกที่ย่อยโปรตีนได้ หากผิวหนังไปสัมผัสโดนน้ำยางจะทำให้เกิดผื่นแดงและคัน แต่ถ้าเผลอกินเข้าไปจะทำให้เกิดการระคายเคืองทางเดินอาหาร ปวดแสบปวดร้อนในช่องปาก ลำคอ ทางเดินอาหาร และทำให้ท้องบวม หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ อันดับที่สอง ลิลลี่ แม้จะเป็นดอกไม้ที่สวยงามขนาดไหน แต่เมล็ดและเหง้ากลับเต็มไปด้วยพิษร้ายแรง ไม่ว่าเราหรือสัตว์เลี้ยง ถ้าเผลอกินเข้าไปจะมีผลทำให้คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย ถ่ายออกมาแล้วเลือดปน ไตถูกทำลาย กล้ามเนื้ออ่อนแรง ที่อาจนำไปสู่การเป็นอัมพาต อันดับที่สาม ดอกดารารัตน์ เป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอม โดยเฉพาะพันธุ์ดอกสีเหลืองจะหอมมาก สรรพคุณเป็นยาระบาย ลดการกระตุกของกล้ามเนื้อ อีกทั้งยังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิว แต่อย่าหลงเชื่อในความสวยงามจนนำไปใช้อย่างผิดๆเด็ดขาด เพราะไม้ดอกชนิดนี้มีพิษร้ายแรง หรือถ้าหากน้องหมาน้องแมวเผลอกินเข้าไป พิษจะทำให้เกิดอาการอาเจียน ชักกระตุก และเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ อันดับที่สี่ ไฮเดรนเยีย ถึงรูปร่างและสีสันของดอกไม้ชนิดนี้ จะทำให้บ้านของเราสวยงามราวกับวังในนิยาย แต่ดันเป็นไม้ที่มีสารพิษไซยาไนด์ซ่อนอยู่ หากเผลอกินเข้าไปจะทำให้มีอาการหน้าซีด ตัวเหลือง คลื่นไส้ อาเจียน หรืออาจถึงขั้นทำให้เกิดการช็อก หมดสติ และหัวใจวายได้ อันดับที่ห้า ยี่โถ น้ำยางในดอกยี่โถนั้นมีพิษร้ายแรงส่งผลต่อการทำงานของระบบหัวใจและระบบประสาท หากเผลอกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการปวดหัว หัวใจเต้นช้า กล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน หรือหัวใจหยุดเต้น อันดับที่หก กุหลาบพันปี เป็นดอกไม้ที่สามารถปลูกประดับบ้านได้ และสามารถดูดสารพิษได้เพียงเล็กน้อย แต่ในทางกลับกัน ดอกไม้ชนิดนี้ก็มีสารพิษอยู่ไม่น้อย หากกินเข้าไปก็จะทำให้ริมฝีปากไหม้ คลื่นไส้ อาเจียน หัวใจเต้นเร็ว ปวดท้อง อัมพาต หมดสติหรือเสียชีวิตได้ อันดับที่เจ็ด ฟิโลเดนดรอน ลักษณะเป็นไม้เถาเลื้อยเกาะต้นไม้ใหญ่ มีใบคล้ายรูปหัวใจ แต่บางชนิดเป็นรูปวงรีและลูกศร ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด แต่มีพิษที่สามารถออกฤทธิ์ระคายเคืองในปากและลำคอ หายใจผิดปกติและปวดท้องหากเผลอกินเข้าไป อันดับที่แปด ถุงมือจิ้งจอก บางชนิดก็มีพิษร้ายแรงที่เป็นอันตรายถึงชีวิต จนได้รับฉายาว่าเป็นกระดิ่งคนตาย หรือถุงมือแม่มด ส่วนชนิดที่ไม่มีพิษถูกนำมาสกัดใช้เป็นยารักษาโรคหัวใจ อันดับที่เก้า Water Hemlock ลักษณะลำต้นสูงประมาณ สอง เมตร ใบคล้ายขนนก ออกดอกเป็นช่อและมีดอกย่อยเป็นสีขาว แต่ในน้ำยางมีกลิ่นคล้ายฉี่หนู และมีสารพิษอัลคาลอยด์ หากหากกินเข้าไปจะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง และนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวได้ อันดับที่สิบ English Yew ลักษณะลำต้นสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ใบเรียว ออกผลทรงกลมคล้ายถ้วยสีแดงสด ด้านในมีเมล็ด ทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้มีพิษร้ายแรง หากกินเข้าไปจะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ ต้นไม้มีพิษ หากมีต้นไหนเผลอเกิดที่บ้านก็ควรระมัดระวังนะคะ หรือว่ากำจัดโดยด่วนเลย แต่ถ้าหากปลูกไว้เป็นไม้ประดับประจำบ้านนะคะ ก็ควรระวังเด็กและก็สัตว์เลี้ยงให้ดีๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมีตังสตอรี่ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ